สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบใกล้ตัวเราทุกคนเลยนะคะ เรื่องของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ค่ะ
ครับผม
ซึ่งมันก็มีความเชื่อ ความเข้าใจหรือบางทีก็เป็นภาพฝันอะไรต่างๆ นานาเนาะที่อาจจะไม่ตรงกับความจริงซะทีเดียว
ใช่ครับ แล้วแหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็หลากหลายมากครับ มีทั้งงานวิจัยทางจิตวิทยาเลย บทความให้คำแนะนำจากมุมมองศาสนาก็มี
ค่ะ
ไปจนถึงพวกบทสนทนาในเน็ต หรือการวิเคราะห์ผลกระทบจากสื่อต่างๆ ที่เราดูกัน
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะลองกลั่นกรองข้อมูลเหล่านี้ดูนะคะ เพื่อหาแก่นสำคัญสำคัญ เปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็อาจจะช่วยทลายความเชื่อบางอย่างที่เราอาจจะเคยได้ยินหรือแบบยึดถือกันมานานเกี่ยวกับความรักเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
เอาล่ะงั้นเรามาเริ่มสำรวจเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะคำถามแรกเลยนะคะ อาจจะดูพื้นฐานแต่ว่าตอบยากเหมือนกันคือ ความรักเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ค่ะ ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าแค่แบบอารมณ์วูบวาบหรือภาพสวยๆที่เราคิดเยอะเลย
ถูกต้องเลยครับ ถ้ามองในมุมจิตวิทยานะครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่ค่อนข้างนิยม คือทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรักของสเติร์นเบิร์ก
อ๋อค่ะ เคยได้ยินชื่ออยู่ค่ะ
ครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ 3 อย่าง อย่างแรกคือ ความใกล้ชิดสนิทสนม หรือ intimacy อันนี้เป็นเรื่องความผูกพันทางใจ ความรู้สึกสบายใจ ไว้ใจกัน
อือหือ
อย่างที่ 2 คือ ความหลงใหลหรือ passion อันนี้ก็แรงดึงดูดทางกาย ความโรแมนติก ความตื่นเต้น
ค่ะ
และ 3 คือ ความผูกมัดหรือ commitment นะครับ คือการตัดสินใจ การเลือกที่จะรัก แล้วก็พยายามรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้
อ๋อ แสดงว่ามีเรื่องการตัดสินใจเข้ามาด้วยไม่ใช่แค่อารมณ์ล้วน
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่อารมณ์อย่างเดียว
ๆ แล้วสัดส่วนของ3อย่างนี้มันสำคัญยังไงคะ
สำคัญมากครับ เพราะว่าสัดส่วนที่มันต่างกันไปเนี่ยทำให้เกิดเป็นรูปแบบความรักได้ถึง 8 แบบเลยนะครับ ตามทฤษฎีนี้
โหตั้ง8แบบ
ครับ อย่างเช่น ถ้ามีแต่ความสนิทสนมอย่างเดียว ก็เป็นแค่ความชอบหรือ liking เหมือนเพื่อนสนิท
อืม
ถ้ามีแต่ passion อย่างเดียวก็เป็นความหลงใหลชั่ววูบ infatuation อะไรแบบนี้ หรือถ้ามีครบทั้ง 3 อย่างเลยแบบสมดุลๆหน่อย ก็จะเป็นความรักที่สมบูรณ์ หรือ consummate love ที่หลายๆ คนอยากให้เป็นแบบนั้น
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะเนี่ย แสดงว่าบางทีที่เราเรียกรวมๆว่ารักเนี่ย จริง ๆ มันอาจจะเป็นคนละแบบคนละ stage กันเลยก็ได้
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกมุมมองที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าความรักเนี่ยอาจจะไม่ใช่อารมณ์หรือ emotion แบบตรงๆ เหมือนพวกความสุข ความเศร้า ความกลัว
อ้าวเหรอคะ
ครับ เพราะมันซับซ้อนกว่านั้น แล้วก็อยู่ได้นานกว่านั้นด้วย อาจจะมองเป็นเหมือนทัศนคติหรือแรงจูงใจ แรงขับเคลื่อนบางอย่าง คล้ายๆ พวกความหิว ความอยาก มากกว่าจะเป็นแค่อารมณ์ที่มาแล้วก็ไป
อืมอืมอืม
แล้วความรักก็มีหลายช่วงด้วยนะครับ เช่น ช่วงแรก ๆ ที่เป็นความหลงใหลมากๆ กับช่วงหลังๆ ที่เป็นความผูกพันที่ค่อยๆ พัฒนาขึ้นมา อันนี้ก็ต่างกันชัดเจน
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือความรักไม่จำเป็นต้องเกิดระหว่างคนสองคนเสมอไป
อ่าใช่ครับ
การรักข้างเดียวหรือบางทีรักตัวละครในหนังในนิยาย มันก็มีอยู่จริง แล้วความพอใจในความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่เท่ากับความรักก็ได้
ถูกต้องครับ ทีนี้พอพูดถึงภาพของความรักเนี่ย มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงสื่อต่างๆ เนาะ
ใช่เลยค่ะ พวกหนัง นิยาย เพลง
ครับ ไม่ว่าจะเป็นนิทานเจ้าหญิงเจ้าชายที่จบแบบ happy ever after หรือหนังรักโรแมนติกที่อาจจะแบบมองข้ามปัญหาในชีวิตจริงไปบ้าง
อือหือ
ข้อมูลบางแหล่งก็ชี้ว่า สื่อพวกนี้มีส่วนสร้างภาพความรักในอุดมคติ หรือ idealization ขึ้นมาได้เหมือนกัน คือทำให้เราเผลอมองแต่ด้านดี
ค่ะ มองข้ามข้อเสียไป
ๆ ใช่ครับ แล้วก็คาดหวังว่าความรักมันต้องสมบูรณ์แบบ perfect
ซึ่งก็น่าจะทำให้เกิดช่องว่างอะนะคะ ระหว่างรักในจินตนาการที่เราคิดกับรักที่ดีต่อสุขภาพจริง ๆ ที่มันอยู่บนความเป็นจริง มีการสื่อสารยอมรับข้อดีข้อเสียกันได้
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้แหละครับไอ้ความคาดหวังที่ไม่สมจริงเนี่ยเป็นที่มาของความเชื่อผิดๆหลายเรื่องเลยที่เราจะคุยกันต่อ
โอเคค่ะ งั้นเรามาลุยเรื่องความเชื่อผิดๆที่เจอกันบ่อยๆ เลยดีกว่า มีอะไรบ้างคะที่แบบฮิตๆเลย
อันดับต้นๆเลยครับที่ได้ยินบ่อยมากคือรักแท้เอาชนะได้ทุกสิ่ง หรือแบบแค่มีความรักก็พอแล้ว
อ่า ใช่ใช่เจอบ่อยในหนัง
ครับ ในเน็ตในบทความก็มีพูดถึงเยอะ ความจริงคือความรักมันสำคัญมากนะครับ เป็นรากฐานเลย แต่ว่าการจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันต้องการอะไรมากกว่านั้นเยอะ
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น พวกค่านิยมที่ไปด้วยกันได้ไหม เป้าหมายชีวิตสอดคล้องกันหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งทักษะการสื่อสาร การแก้ปัญหาร่วมกัน พวกนี้ก็สำคัญหมดเลย
อันนี้เห็นด้วยมาก ๆ ค่ะ อีกความเชื่อที่คล้าย ๆ กันก็คือเรื่องเนื้อคู่หรือ the one ค่ะ
อ๋อ ครับ soulmate
ใช่ค่ะ คนที่แบบเกิดมาเพื่อเราคนเดียวเท่านั้น ฟังดูโรแมนติกนะคะ แต่ว่าในทางจิตวิทยาหรือจากประสบการณ์จริง ๆ เนี่ยมันดูเหมือนจะตรงกันข้ามไหมคะ
ใช่ครับ คือแนวคิดทางจิตวิทยาหรือประสบการณ์ส่วนใหญ่มันชี้ไปทางว่า ความรักที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ยมันเกิดจากการเลือกนะครับ
การเลือก
ครับ เลือกที่จะอยู่ด้วยกัน เลือกที่จะสร้างความผูกพัน เลือกที่จะทำงานกับความสัมพันธ์นั้นๆ มากกว่าจะเป็นเรื่องของโชคชะตาหรือฟ้าลิขิตมาให้เจอคนนี้คนเดียว
อืม เข้าใจค่ะ พอพูดถึงการเลือก มันก็โยงไปอีกความเชื่อหนึ่งเลยค่ะ คือรักแท้ต้องไม่มีเงื่อนไข หรือ unconditional love อันนี้จริงไหมคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามเยอะครับว่าจริงเหรอ เพราะในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย การที่เราถูกทำร้าย ถูกละเลย หรือว่าไม่ให้เกียรติกันซ้ำๆ
อืม
มันก็บั่นทอนแล้วก็ทำลายความรักได้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือมีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่า จริง ๆ แล้วเราอาจจะควบคุมหรือจัดการความรู้สึกรักได้ในระดับหนึ่งด้วยซ้ำ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ ควบคุมได้
ครับ ผ่านวิธีคิดหรือการที่เราเลือกจะโฟกัสไปที่แง่มุมไหนของอีกฝ่าย หรือของความสัมพันธ์คือมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเราไปซะทั้งหมด
โห น่าสนใจมากค่ะ แปลว่าเรามีส่วนกำหนดได้ไม่ใช่ปล่อยไปตามยถากรรม แล้วความเชื่อที่ว่าถ้ารักกันแล้วไม่ควรรู้สึกสงสัยอะไรในความสัมพันธ์เลย อันนี้ล่ะคะ
เออ อันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปครับ การมีคำถามมีข้อสงสัยบ้างเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าเออมีบางอย่างที่ต้องคุยกันนะ ต้องปรับความเข้าใจกันนะ ไม่ได้แปลว่ารักหมดไปแล้วเสมอไป
อือหือ
แล้วก็อีกอย่างคือความรักมันไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวนะครับ มันพาความเครียด ความหึงหวง ความเศร้า หรือบางทีก็พฤติกรรมที่เป็นปัญหามาให้เราได้เหมือนกัน การยอมรับว่ามันมีหลายมิติ ทั้งบวกทั้งลบ อันนี้ก็สำคัญ
แล้วเรื่องการทะเลาะกันล่ะคะ มีความเชื่อว่าคู่รักที่ดีห้ามทะเลาะกันเลย
อันนั้นก็เป็นอีกความเชื่อที่คลาดเคลื่อนครับ จริง ๆ การไม่เคยขัดแย้งกันเลยเนี่ยอาจจะน่ากลัวกว่าด้วยซ้ำ
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เพราะมันอาจจะแปลว่าเรากำลังหลีกเลี่ยงปัญหาหรือเปล่า ไม่กล้าพูดความรู้สึกจริง ๆ ออกมาหรือเปล่า
อ๋อ
การสื่อสารที่ดีเวลาที่เห็นไม่ตรงกันต่างหากที่สำคัญกว่า แล้วมันก็โยงไปถึงอีกอันที่ผิดมากๆ คือ รักแล้วต้องไม่ขอโทษ
โอ้ย อันนี้ไม่น่าจะใช่นะคะ
ไม่ใช่เลยครับ การยอมรับผิด การพยายามซ่อมแซมความสัมพันธ์ หลังจากที่ทำผิดพลาดไปเนี่ยจำเป็นมาก
ทีนี้เปลี่ยนมาดูความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเพศ เรื่องความใกล้ชิดกันบ้างดีกว่าค่ะ มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างคะ
ๆ ครับ ก็มีความเชื่อที่อาจจะฝังรากลึกในบางวัฒนธรรม หรือคำสอนบางอย่าง ที่มองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องสกปรก
อืม
หรือมีความเชื่อว่าผู้หญิงดีๆ ไม่ควรจะมีความสุขกับเรื่องเพศ อะไรทำนองนั้น
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไปดูมุมมองทางศาสนา อย่างที่อ้างอิงจากพระธรรมปฐมกาลในไบเบิลนะครับ เขากลับชี้ว่าพระเจ้าสร้างเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยให้เป็นสิ่งที่ดีนะ คือดีมากด้วยซ้ำในบริบทของคู่สมรส
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ควรจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นการสื่อสารกันเรื่องความสุขทางเพศในชีวิตคู่เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย
น่าสนใจค่ะ ที่มุมมองศาสนาเองก็สนับสนุนความสุขทางเพศในชีวิตคู่เหมือนกัน แล้วความเชื่อที่เหมารวมๆอย่างผู้ชายต้องการเซ็กส์มากกว่าผู้หญิงล่ะคะ อันนี้ข้อมูลว่าไงคะ
อันนั้นเป็นมายาคติคลาสสิกเลยครับ คือเป็นแค่ stereotype จริง ๆ ความต้องการทางเพศมันหลากหลายมากในแต่ละคนเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ผูกติดกับเพศสภาพโดยตรงขนาดนั้น แต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเยอะแยะเลย ทั้งชีวภาพ จิตใจ สังคม วัฒนธรรม มันซับซ้อนกว่านั้นมาก
เข้าใจค่ะ แล้วความเชื่อที่ว่าเซ็กส์ที่ดีๆเนี่ย มันต้องเกิดขึ้นเอง spontaneous ห้ามวางแผน ห้ามนัดหมาย อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็มีข้อมูลแย้งเหมือนกันครับ โดยเฉพาะคู่รักที่แบบชีวิตยุ่งๆ ตารางแน่นๆ
ค่ะ ใช่เลย
การตั้งใจวางแผนหาเวลาให้กันเนี่ย บางทีมันอาจจะช่วยเพิ่มความพึงพอใจได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันคือการแสดงออกว่าเราใส่ใจ เราให้ความสำคัญกับเรื่องความใกล้ชิดนี้นะ ไม่ใช่ปล่อยไปเรื่อย
ส่วนเรื่องที่ว่าถ้าไม่ถึงจุดสุดยอด แปลว่าเซ็กส์ครั้งนั้นไม่ดี อันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ เป็นความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยเหมือนกัน ความสุขทางเพศมันมีหลายมิติมากครับ ทั้งความรู้สึกเชื่อมโยงกัน ความใกล้ชิดทางอารมณ์ ความตื่นเต้น หรือความสุขจากการสัมผัส
อือฮึ
การสื่อสารกันว่า เออ อะไรคือสิ่งที่แต่ละคนชอบ รู้สึกดี รู้สึกพอใจ อันนี้สำคัญกว่าการมุ่งไปที่เป้าหมายเดียวคือ ต้องถึงจุดสุดยอดเท่านั้น
ค่ะ กลับมาที่เรื่องสื่ออีกนิดนะคะ นอกเหนือเรื่องสร้างภาพ idealization แล้วเนี่ย มีความเชื่อผิดๆอะไรอีกไหมคะ ที่สื่ออาจจะมีส่วนสร้างขึ้นมา
ครับ ก็มีประเด็นเรื่องสื่อมักจะนำเสนอภาพความรักในรูปแบบที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ อาจจะขาดความหลากหลายทางเชื้อชาติ เพศวิถี หรือรูปแบบความสัมพันธ์อื่น
อ๋อ ค่ะ
ๆ และที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือ บางครั้งสื่อก็ทำให้พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ หรือกระทั่งเป็นพิษต่อความสัมพันธ์เนี่ยดูเป็นเรื่องโรแมนติกไปซะงั้น
เช่นอะไรคะ
เช่น พวกความหึงหวงที่มันรุนแรงเกินไป การควบคุม บงการ การแสดงความเป็นเจ้าของมากๆ อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นในหนัง หรือซีรีส์บางเรื่อง
โอ้โห อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เพราะมันทำให้เราอาจจะแยกไม่ออกว่าอันไหนคือความรักจริง ๆ อันไหนคือพฤติกรรมที่เป็นปัญหา
ใช่ครับ
สุดท้ายค่ะ มีอีกความเชื่อหนึ่งที่ก็น่าจะทำร้ายความสัมพันธ์ได้ไม่น้อยเลย
คือความเชื่อที่ว่า คนรักกันควรอ่านใจกันได้โดยต้องไม่พูด
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นกับดักเลย
เป็นกับดักสำคัญเลยครับ ความเป็นจริงคือไม่มีใครอ่านใจใครได้หรอกครับ การที่เราคาดหวังให้อีกฝ่ายเดาใจเราได้เอง แทนที่เราจะสื่อสารความต้องการ ความรู้สึก หรือความไม่พอใจออกไปตรงๆ เนี่ย มันมักจะนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความคับข้องใจ เสียความรู้สึกอันเปล่า
สรุปแล้วความเชื่อผิดๆพวกนี้มันเยอะมาก แล้วก็มาจากหลายทางจริง ๆ นะคะ ทั้งจากตัวเราเอง สังคม สื่อ การที่เราได้รู้เท่าทันมัน ก็น่าจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย
ๆ ถูกต้องเลยครับ การตระหนักรู้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับ
ค่ะ หลังจากที่เราพอจะเห็นภาพความซับซ้อนของความรัก แล้วก็ได้ลองทลายความเชื่อผิดๆกันไปเยอะพอสมควรแล้วเนี่ยคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะบ่มเพาะความรักความสัมพันธ์ของเราให้ดีขึ้นได้ยังไงบ้างคะ มีแนวทางหรือเครื่องมืออะไรที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาบ้างไหมคะ
ครับ มีแนวคิดเรื่องระยะของความรักหรือ stages of love นะครับ ที่ช่วยให้เราเข้าใจพลวัตของความสัมพันธ์ได้ดีขึ้น เขาแบ่งเป็นช่วงๆ ครับ เริ่มจากระยะตกหลุมรักหรือ falling in love
อ๋อ ช่วงโปรโมชั่น
<laughs> คล้ายๆอย่างนั้นครับ คือช่วงที่แรงดึงดูดมันสูงมาก เคมีในสมองอย่างโดพามีนมันทำงานหนัก ทำให้รู้สึกตื่นเต้น หลงใหลมาก
ค่ะค่ะ ระยะนี้นี่เองที่ทำให้เกิดความเชื่อเรื่องรักแรกพบ หรือรักแท้ชนะทุกสิ่งได้ง่าย ๆ เลย
ๆ ใช่เลยครับ แต่มันไม่ได้หยุดแค่นั้น พอผ่านช่วงพีคๆนี้ไป ก็จะเข้าสู่ระยะที่เรียกว่ามองเห็นความเป็นจริง
อะฮะ
คือเราเริ่มเห็นตัวตนจริง ๆ ข้อดีข้อเสียจริง ๆ ของอีกฝ่ายแล้ว ไม่ใช่ภาพในอุดมคติที่เราสร้างขึ้นมา ช่วงนี้อาจจะเริ่มมีความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันบ้าง ซึ่งเป็นช่วงที่ทดสอบความสัมพันธ์ได้ดีเลยครับ
แล้วระยะสุดท้ายล่ะคะ
ความไว้วางใจ ความเชื่อมโยงที่มันลึกซึ้ง แล้วก็มั่นคงในระยะยาว
อ๋อ
การเข้าใจว่าความสัมพันธ์มันมีพัฒนาการแบบนี้ ไม่ได้สวยงามเหมือนช่วงแรกตลอดเวลา ก็จะช่วยให้เราตั้งรับ แล้วก็ปรับตัวได้ดีขึ้นครับ
เข้าใจเรื่องระยะทางธรรมชาติของมัน แล้วมีเครื่องมืออะไรที่ช่วยให้เราสื่อสารความรักให้ตรงจุดมากขึ้นไหมคะ เพราะเมื่อกี้เราก็ย้ำกันตลอดเลยว่าการสื่อสารสำคัญมาก
มีครับ มีเครื่องมือที่นิยมกันมาก ๆ เลย คือภาษารัก 5 แบบ หรือ Five Love Languages ของ Gary Chapman
อ๋อ ค่ะ คุ้นๆชื่ออยู่ค่ะ
ครับ แนวคิดนี้บอกว่าคนเราเนี่ยแสดงออกแล้วก็รับรู้ความรักผ่านภาษาหลักๆ อยู่ 5 รูปแบบนะครับ คือ
ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
1. คือคำพูดชื่นชมยืนยัน words of affirmation คือชอบได้ยินคำบอกรัก คำชม คำให้กำลังใจ
อือฮึสองคือ การบริการ acts of service คือรู้สึกได้รับความรักเมื่อมีคนลงมือช่วยเหลือทำนู่นทำนี่ให้
ค่ะ
3 คือ การใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน quality time อันนี้ให้ความสำคัญกับการอยู่ด้วยกันแบบมีสมาธิ มีกิจกรรมร่วมกันจริงๆ
อืม
4 คือการให้ของขวัญ gift giving มองว่าของขวัญเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความใส่ใจไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ
ค่ะ
และ 5 คือการสัมผัสทางกาย physical touch พวกการกอด จูบ จับมือ ความใกล้ชิดทางกาย อันนี้สำคัญ
การเข้าใจภาษารักของตัวเองกับของคนรักนี่มันสำคัญยังไงคะ เอาไปใช้ยังไงได้บ้าง
สำคัญมากเลยครับ เพราะมันช่วยให้เราส่งสารความรักไปในช่องทางที่อีกฝ่ายรับได้เคลียร์ที่สุด ชัดเจนที่สุด
อ๋อ เหมือนส่งคลื่นให้ตรงกัน
ประมาณนั้นเลยครับ บางทีเราอาจจะพยายามแสดงความรักในภาษาของเรามาก ๆ เลย เช่น เราชอบซื้อของขวัญให้ gift giving แต่ภาษาหลักของคนรักเราอาจจะเป็นการใช้เวลาคุณภาพ quality time เขาก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกถึงความรักที่เราพยายามให้ เท่าที่เราตั้งใจ การรู้ภาษารักของกันและกันเนี่ย มันช่วยลดความเข้าใจผิด แล้วก็เติมเต็มความรู้สึกให้กันได้ตรงจุดมากขึ้น เหมือนเป็นการแฮ็กการสื่อสารความรักให้มัน work ขึ้นนั่นเองครับ
โห ดีจังเลยค่ะ ซึ่งมันก็ไปตอบโจทย์เรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้ เรื่องความเชื่อผิดๆที่ว่าควรรู้ใจกันโดยไม่ต้องถามด้วยใช่ไหมคะ เพราะนี่คือการสื่อสารที่ชัดเจนเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การสื่อสารอย่างเปิดอกเนี่ยเป็นหัวใจหลักจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความต้องการทั่วๆไป เรื่องความสุขทางเพศอย่างที่คุยกันไป หรือแม้แต่การช่วยกันตั้งคำถามกับความเชื่อผิดๆที่อาจจะส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ของเราเอง
ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องที่เราจัดการความรู้สึกรักได้ที่มาจากงานวิจัยอันนั้นล่ะคะ เอามาใช้ในการบ่มเพาะความสัมพันธ์ได้ยังไงบ้าง
ครับ แนวคิดนี้ก็น่าสนใจ คือบอกว่าความรู้สึกรักเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมเราไปซะหมด เราสามารถเพิ่มหรือลดความรู้สึกรักต่อใครบางคนได้
ค่ะ
ของเขา สิ่งดีๆ ที่เคยทำร่วมกัน หรือคุณสมบัติที่เราชื่นชมในตัวเขาบ่อย
อ๋อ เหมือนฝึกสมองให้มองบวกกับเขามากขึ้น
ๆ ใช่ครับ ในทางกลับกันเทคนิคนี้ก็อาจจะช่วยในการทำใจเวลาต้องเลิกราได้เหมือนกัน โดยการปรับโฟกัสไปที่เหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้
อือฮึ
การตระหนักว่าเรามีอำนาจในการจัดการความคิดและมุมมองต่อความสัมพันธ์แบบนี้ได้เนี่ย เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆครับ
ฟังดูเหมือนว่าความรักและความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือความรู้สึกล้วนๆเลยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจ ความตั้งใจ แล้วก็การลงมือทำด้วย
ใช่เลยครับ มันคือการเดินทางที่ต้องเรียนรู้ ต้องปรับตัว แล้วก็ต้องเลือกที่จะลงทุนลงแรงแบบมันอย่างต่อเนื่องครับ
วันนี้เราได้คุยกันหลายแง่มุมที่แบบน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่การทำความเข้าใจว่าความรักมันซับซ้อนกว่าที่เราคิด มีองค์ประกอบหลากหลาย ไปจนถึงการช่วยกันเคลียร์ความเชื่อผิดๆที่อาจจะฝังอยู่ในความคิดเราโดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็มาจากทั้งสื่อ สังคม ประสบการณ์ต่างๆ
ครับผม และสิ่งสำคัญที่ดูเหมือนจะย้ำอยู่ตลอดการคุยของเราก็คือ การสื่อสารอย่างเปิดอก การมองความสัมพันธ์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ภาพฝันสวยหรูอย่างเดียว
ค่ะ
และการตระหนักว่าความสัมพันธ์ที่มันแข็งแรงเนี่ย มันต้องการความตั้งใจ การประคับประคอง และการเลือกที่จะดูแลเอาใจใส่กัน ไม่ว่าจะผ่านการเข้าใจภาษารัก หรือการฝึกจัดการกับความคิดและมุมมองของเราเองที่มีต่อความสัมพันธ์นั้นๆ
ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนให้ลองนำกลับไปคิดต่อกันดูค่ะ ในเมื่อข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้มันชี้ให้เห็นว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาตายตัว หรืออยู่เหนือการควบคุมของเราไปซะทั้งหมด
ครับผม
การที่เราจะลองนำกลยุทธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจงใจปรับมุมมองความคิด การทำความเข้าใจแล้วก็ใช้ภาษารักอย่างมีสติ หรือการสื่อสารความต้องการอย่างตรงไปตรงมา มาลองปรับใช้ในชีวิตจริงดูเนี่ย มันจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายต่อทิศทางความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ หรือความสัมพันธ์ที่เรากำลังมองหาในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหนคะ
อืม น่าคิดครับ
ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ